สวัสดีครับ วันนี้มาที่เกาหลีใต้ครับ มาชมบรรยากาศเกาหลีใต้ ตอนนี้นะครับ ช่วงนี้หิมะตกครับ ขาวไปหมดครับ ขาวไปหมด ทั่วเขาตามสวนครับ หิ่งห้อยอีสานครับ พาพี่น้องมาชมหิมะที่เกาหลีใต้ครับ อันนี้เป็นทางภาคใต้ครับ ของเมืองเกาหลีใต้ หิมะตกเป็นอาทิตย์แล้วครับ ช่วงนี้ก็หยุดตก แต่ว่าหิมะยังไม่ละลายครับ ยังขาวโพลนเต็ม อันนี้เป็นสวนลูกพลับครับ ตามเขาทิวเขา เมื่อกี้ยังเห็นมีกวาง มีเก้งครับ วิ่งสามสี่ตัวอยู่ข้างบนนะครับ
นี่ครับ ผมได้ถ่ายตอนนั่งรถเข้ามา ซูมกล้องไกลหน่อยครับ ก็เลยมองไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ คงมองเห็นตัวเก้งนะครับ กำลังเดินอยู่ครับ
เมืองเกาหลีใต้สัตว์เยอะครับ แต่ว่าสงวนนะครับ เขาไม่ทำลาย เขาจะปล่อยให้หากินตามธรรมชาติของเขา สุดยอดเลยครับ ที่เกาหลีใต้ ตอนนี้หนาวมากครับ ติดลบครับ ติดลบแล้ว พี่น้องอยากมาเที่ยวนะครับ ที่เกาหลีใต้ เย็นสบายครับ อากาศดีมาก มาเที่ยวกันนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงธันวานะครับ มกราครับ ถ้ามาเที่ยวช่วงนี้นะครับ อากาศเย็นๆ จะได้สูดอากาศที่เย็นๆ มากนะครับ มาเที่ยวสนุกๆ ที่เกาหลีใต้ครับ ถ้าพี่น้องอยากมาครับช่วงนี้ มาชมบรรยากาศสวยๆ ของเมืองเกาหลี อันนี้สุดยอดเลยครับ เป็นบรรยากาศตอนเย็นครับ ตอนนี้เวลาก็จะ 6 โมงเย็นแล้วครับ พอดีก็มาเจอทิวสวยก็อยากถ่ายพี่น้องได้ชมกัน สำหรับคลิปนี้ครับ ก็พาพี่น้องมาชมหิมะสวยๆ ครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมทุกคนนะครับ สวัสดีครับ